งฆังอภิปูชยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อ ที่เป็นบูรพกษัตริย์ไทยแต่เดิมมา จงเสด็จมาช่วยประสาทประสิทธิ์พ่อคุณศรีอินทราธิเสด็จมาช่วยให้เปลืองปราดพ่อคุณเมงรายมหาราชเสด็จมาให้รุ่งเรืองพ่อคุณผาเมืองก็มาป่าไพรีไปทุกแห่งพ่อคุณรามคำแหงก็เสด็จมาปกป้องพระเจ้าอู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยาก็เสด็จมาให้เจ้าภาพร่ำรวยไปทุกส่วนอีกท่านพ่อนเรศวรก็มาป่าไพรีไปให้หมดสิ้นและพ่อตากสินกรุงธนบุรีก็เสด็จมา ทรงแผ่เมตตาและบารมีเพื่อให้กิจพิธีตีดาบในครั้งนี้ให้สำเร็จดังปรารถนา ทั้งราชวงศ์จากที่ท่านก็เสด็จมา คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านได้ทรงสร้างชาติให้เจริญก้าวหน้า อีกทั้งพ่อปิยมหาราชท่านได้ทรงเลิกทาสให้คนไทยทั้งชาติมีความสุขท่านก็เสด็จมาอวยพรท่านพ่อกรมหลวงชุมพรท่านก็มาอวยพรให้สูงศักดิ์พ่อพญาพิชัยดาบหักก็มาช่วยให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งพ่อพันท้ายนรสิงห์ก็มาช่วยให้เจริญดีพ่อพระการชัยศรีก็มาช่วยให้ผุดพองพ่อเจตคุปพ่อหอกองก็ให้ก็มาช่วยให้ลือเรื่อง
ครับผม เสียงตบมือดังๆครับเป็นกำลังใจนะครับใครตบมือดังขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองมหาศาล
มีดอรัญญิกลือนาม ทั่วเขตคามเขากล่าวขาน ชื่อเสียงแต่โบราณ เราลูกหลานสืบทอดมา ร่ายรำในวันนี้ บอกท่วงทีและลีลา ขั้นตอนทำมีดมา เชิญทัศนาสดับชม
ในชุดเอ่อ การตีตีมีดนะครับตีมีด การแสดงชุดนี้ก็ประมาณ เอ่อสี่ร้อยปีนะครับนักแสดงรวมกันนะครับอายุ
ถอยหลังไปหน่อย
อ๋อคนละหกสิบ ผู้บรรยายอีก
ไม่ได้บอกช่างภาพนั้นถอยขวางเขานะ บอกช่างภาพให้เอาเอานั่นถอยไปหน่อยเออ
งดงามครับงดงาม ด้วยชุดหม้อห้อม แล้วก็ ชุดประจำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เสื้อแขนทรงกระบอก นุ่งผ้านุ่งลายจก สีทองนะครับ ท่านพิธีกรมีชื่อไหมของแต่ละคนท่านพิธีกรท่านอาจารย์ มีชื่อไหมครับแต่ละคน นางจวบนางจาบ อันนี้เป็นกิจกรรมชุมชนของ เอ่อหมู่บ้านอรัญญิกนะครับ